ข้อ 7 0.175 เขียนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เท่าใด กไก่เศษ3ส่วน9 ขอไข่เศษ1ส่วน2 คอควายเศษ9ส่วน18 และงองูเศษ3ส่วน3เขาถามถูกไหมว่า 0.175 เนี่ยเขียนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ว่าอย่างไร น้องก็ต้องแปลงก่อนว่า เอ๊ะ 0.175 เนี่ยมันเป็นทศนิยมถูกไหม การจะเขียนเป็นเศษส่วนต้องทำยังไงเอ่ยก็ 0.175 ถ้าแปลงทศนิยมเป็นเศษส่วนทศนิยมทศแปลว่า 10 ถูกไหม ไอตำแหน่งที่มันผ่านไปแต่ละอันก็คือผ่านไปอย่างละ 10 คูณ 10 คูณ 10 ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น 0.175 เนี่ยถ้าแปลงเป็นเศษส่วนมันก็คือถือว่าเป็น 175 ส่วนด้วย 1,000 นั่นเอง คิดได้หลายแบบ ถ้าน้องจะคิดง่ายๆน้องก็นับเลย 1 2 3 ต้องมี0 3 ตัวแล้วก็กลายเป็นเศษส่วน อันนี้คือวิธีลัดง่ายๆเนาะ แต่ถ้าน้องจะคิดให้อยู่ในรูปวิชาการ 0.175 เนี่ย ถ้าน้องรู้ว่าถ้ามันเติมเลขข้างหน้า เช่นเติมเลข1เนี่ย ตัวนี้จะเป็นหลักหน่วยคูณด้วย10กำลัง0ถูกไหม ตรงนี้เป็นหลัก10คูณด้วย10กำลัง1แต่ถ้าย้อนหลังจุดทศนิยมมาจะกลายเป็น10กำลังลบ1กำลังลบ2กำลังลบ3เพราะ 0.75 เนี่ยมันคือ175คูณด้วย10กำลังลบ3 10กำลังลบ3แปลงมันก็กลายเป็น175ส่วนด้วย10กำลัง3เพราะว่าเลขยกกำลังเนี่ย ถ้าข้างบนเป็นลบย้ายไปหารจะกลายเป็นบวกถูกไหมและ10กำลัง3คือมี0 3ตัวก็คือ 1,000 นั่นเองก็กลายเป็น175ส่วนพันคิดได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นน้องก็จะได้คำตอบของข้อนี้ว่าอ๋อ 0.175 นะสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า175ส่วน 1,000 นั่นเอง หน้าที่ต่อไปของเราโจทย์ถามว่าต้องการทำให้มันกลายเป็นเศษส่วนอย่างต่ำถูกไหม ซึ่งเศษส่วนอย่างต่ำทำยังไงเอ่ย ก็ต้องตัดกันถูกไหมมีเลขอะไรที่มันสามารถหารข้างบนกับข้างล่างลงตัวบ้าง เอาอะไรเอ่ย เอา5หารได้ไหม5 3 15ถูกไหมเหลือเศษ2 5 5 25หารบนก็ต้องหารล่างด้วย5 2 10ใส่0ใส่0ก็จะได้ว่าเป็น35ส่วน200มีอะไรสามารถตัดมันได้อีกไหม ได้ถูกไหมก็คือเลข5อีกเหมือนกัน เพราะเศษส่วนอย่างต่ำเนี่ยจะต้องทำให้ข้างบนและข้างล่างเนี่ยกลายเป็นเลขที่ไม่สามารถมีตัวใดๆมาหารมันได้ลงตัวอีก ถึงจะเป็นคำตอบเอาอะไรหารนะ5ใช่ไหม5 7 35 5 4 20ใส่0ก็จะได้ว่าเป็น7ส่วน40นั่นเอง ทีนี้น้องก็ต้องดูว่า เอ๊ะ มีเลขอะไรที่หาร7กับ40พร้อมกันได้ไหม ไม่มีถูกเปล่า เพราะฉะนั้น มีคำตอบไหมเนี่ย7ส่วน40เพราะฉะนั้นมันไม่มีช้อยตรงกับคำตอบถูกไหมเราก็ตอบได้เลยว่าอ๋อข้อนี้นะมันได้เท่ากับ7ส่วน40ไม่มีคำตอบที่ตรงเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้น้องแอบโน้ตไว้ว่าตอบ7ส่วน40ถ้าเกิดคิดในห้องสอบแล้วมันไม่ได้แบบนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะให้เป็นข้อฟรีเนาะโอเคนะสรุปวิธีการเขียนทศนิยมเป็นเศษส่วนน้องก็นับง่ายๆเลยจะคิดแบบเป็นทศนิยมเป็น10กำลังลบ1ลบ2ลบ3ก็ได้แต่มันช้าวิธีการง่ายๆที่พี่แนะนำก็คือนับเลย10 100 พันก็กลายเป็น175ส่วนพันแล้วก็พยายามตัดโดยหาเลขอะไรก็ได้ที่หารข้างบนกับข้างล่างได้หารไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีเลขอะไรหารได้แล้วน้องก็จะได้เศษส่วนอย่างต่ำของ 0.175 เป็น7ส่วน40นั่นเองนะซึ่งไม่ตรงกับช้อยอะไรตอบ7ส่วน40ไว้นะคะ